นะครับ มื้อนี้อยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถครับมื้อนี้ มาเบิ่ง รถรถหม้อหุงข้าวครับ Hitachi ครับ <laughs> เขาว่ารถหม้อหุงข้าวครับเออ นี่เพิ่นบอกขายครับบอกขาย Hitachi e x ร้อยยี่สิบ นี่ครับ นี่ แห้งบ่แห้งครับกำปั้นฟาดปืนเลยตึมเลย จากแรงบ่แรงบ่หูละ Hitachi e x ร้อยยี่สิบครับบอกขายครับบอกขาย สภาพตามนี้เลย ผู้ใดสนใจครับตัวนี้รถ เพิ่นซื้อเก่านอกมา ใครอยากได้ ใครสนใจ ทักเข้ามาได้ครับ รถสภาพตามนี้เลย บ่ต้องเว้าหลายเบิ่งเอาเลยครับ รถใส่งานได้ปกติ ราคาสามสิบเจ็ดต่อรองครับ บ่แพงครับราคาบ่แพงครับสามสิบเจ็ดต่อรอง บูมอาร์มบ่มีแตกมีลาวครับ ตักดินได้มือละร้อยกว่าเที่ยวคือกันครับ กับรถราคาเป็นล้าน นี่ตักร่มไปเบิ่ง เพราะว่าอยู่นี่ตักบ่ได้มันเป็นปูนเป็นหิน <laughs> ลานจอดรถเขาครับเอารถ เอารถเทรลเลอร์เขามาเฮ็ดแหนบก็เลยมาจอดไว้ลานจอดรถเขาครับ เพิ่นเอารถเทรลเลอร์มาไว้ มาเฮ็ดแหนบมาเฮ็ดช่วงล่าง พอดี รถแมคโครจอดไว้ก็เลยรีวิวครับ นี่เบิ่งควนครับเบิ่งควน ประมาณนี้เลย นี่เบิ่งตัวเดิน ยังแรงยังแรงครับยังแรงครับยังแรง ตัวเดินยังแรง ควนใสครับ ควนบ่ดำควนบ่ขาว ควนใสใส พาเบิ่งเครื่องก่อน อย่าเฝ้าดับตีเบิ่งเครื่องก่อน ออกมานี่มานี่มาเปิดเบิ่งกันนะ ช่วงล่างก็โอเคอยู่ครับ สายเปิดเบิ้งเครื่องบังไหนไปได้เบิ้ง มาเบิ้งมาเบิ้ง เอาเบิ้งบังไหน ไปดึงไปดึงเข็มวัดไหนแน่น่ะ ดึงเข็มวัดขึ้นเบิ้ง มันมันไอวะ เครื่องแห่งกิ๊กครับเครื่องแห่งกิ๊กเลย วันนี้ไอ <laughs> ของแท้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 เออ นี่ เครื่องแห่งครับก็มีไอ โอเคโอเค ไปดับเครื่องเมื่อมาดิ โคตรตาย ดับเครื่องเลย ถ้าเร่งตายดินี่ดับดับต้องดับตรงนี้ได้ปะ ดับตรงนี้ได้ปะ เครื่องแห่งปั๊มแห่งดีครับ ว่ามีไอ เออแล้วก็เร่งไว้เนาะผ่อนก็ได้อยู่ แล้วก็เร่งบักยางแห้ง <laughs> เครื่องแห้งดีครับแห้งกิ๊กเลยเครื่อง บ่มีไอครับบ่มีไอ เครื่องแห้งไม่มีไอ เครื่องปั๊มยังก็เมกะปั๊มเต
อืมไม่กระปั๊ม
เมกะปั๊ม รถพร้อมใส่งานครับนี่แพร control boom arm บ่มีแตกมีแล้วครับ มีแอร์เย็นบ่นี่ แอร์เย็นยันไข่ แอร์เย็นยันไข่ ถือว่า สภาพก็ โอเคอยู่ครับ บ่ถือว่าขี้ลาย บูมอาร์มบ่มีแตกมีราวครับ ช่วงล่างก็ถือว่า นี่ช่วงล่างครับลูกรถเลือดเต็มหมดเลย บ่มีแตกจากลูกครับนี่ ลูกเลือดเปลี่ยนใหม่หมดเลย สูกับไม่ครับนี่ สูเลี้ยงหุยๆเลย ตามนี้เลยครับสภาพ ล้อน้ำก็โอเค สูก็โอเคอยู่ ล้อเลอเต็มครับ ราคาบ่แรงครับ เพิ่นว่าไว้สามสิบเจ็ดต่อรอง ช่วงล่างดีครับนี่ ช่วงล่างโซ่หนาๆเลยครับนี่ ถ้าโซ่นี่ครับ โอ้ ว่ามัน หลายหมื่นอยู่ติ สวยงามอยู่ครับช่วงล่างถือว่าโอเคอยู่ เดี๋ยวเบิ่งข้างใน แอร์เย็นครับ ครับของเก่งอะ ถือว่าโอเค ประตูกระจกยังครบ จอจักเจ้า เสีย จอจอจอนี่จอนี่ใส่ได้หมดเนาะ เออ ใส่ ใส่ได้หมด เครื่องดีแอร์เย็นครับ เย็นยันไข่ สะอาดดีครับสะอาดดี ทั่วเดินประมาณนี้ มีซึมมีเยิ่มแน่ตามการใช้งานครับ เมกะปั๊มติ โอ้บ่หูเลยเมกะปั๊มมันคือหยัง
ก็มันเป็นเซลลูลอยด์
อ๋อก่อนเป็นซิลน้อย
โอ้ยไทยชนะเปลี่ยนไว้
เออ
สองสองโตสี่หมื่นสามหมื่นกว่าบาท
บัดนี้เปลี่ยนเมกะปั๊มแล้ว
เออตรงเลยยิงตรงเลย
เขาเขาเอิ้นว่าเขาเอิ้นว่าปั๊มแม่นวลบ่
เออ
บ่ต้องผ่านโซเดียน้อย
ไม่ต้องผ่านยิงตรง
โอ้เปลี่ยนเป็นเมกะปั๊มแล้วบ่ต้องย่าน
ไม่จุกจิก
ไม่จุกจิก อืม สามสิบเจ็ดต่อรองได้ เควะ
โอเค
เออต่อรองหน้ารถเลย เท่าแก่อยากอยากเล่นหนึ่งสี่ศูนย์
อืม หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่ ช่วงล่างเต็มครับ ลูกว่าเลยบ่มีแตกจากลูกโซ่เต็ม โซ่นี่ โอ้ใส่ได้อีกหลายปีตัวนี้ไหม โซ่หนาหนาเลยว่ะ
มาอยู่มันไม่อยากใส่ซื้อใช่ไหม
โอ้โซ่ซ้ำนี่บดหนากับเดียวซ้ำใดหนาวะ สภาพตามนี้เลยครับนี่ ผู้โดนใดสนใจมาเลยเดี๋ยวลงเบอร์ให้ นี่สภาพปุ้งกี สวยๆครับ พอดีเอารถเทรลเลอร์มาเฮ็ดแหนบครับก็เลยมาจอดอยู่อู่เพิ่น Hitachi e x ร้อยยี่สิบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะครับ เดี๋ยว ผู้ใดมักรถบ้าน รถมือสอง ฝากกดติดตามน้ำครับผม เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ